ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ไม่สนกับทางพรีเมียร์ลีก มูรินโญเผยเหตุเมินเอฟเวอร์ตันดึงคุมทีมแทนราฟา โดยอดีตกุนซือเชลซีนะผมแมนยูและก็สเปอร์เผยสาเหตุที่มองข้ามโอกาสจากทางเอฟเวอร์ตันที่อยากได้ตัวกลับไปรับงานคุมทีมในเกมทางภารกิจในครั้งนี้ โดยการที่ทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำรายงานมาว่าโชเซ่ มูรินโญผู้จัดการทีมโรม่าในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีไม่สนใจข้อเสนอจากทางเอฟเวอร์ตันทีมดังจากทางภารกิจที่ต้องการดึงตัวไปคุมทีมแทนที่ราฟาเอลเบนเตสที่เพิ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งและแต่งตั้งดัคแคนเฟอร์กูสันผู้ช่วยขึ้นมาเป็นกุนซือชั่วคราวในครั้งนี้ ซึ่งฟาฮัดโมชิรีเจ้าของสโมสรเอฟเวอร์ตันได้วางให้อดีตผู้จัดการทีมเชลซีแมนยูและก็สเปอร์เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับตำแหน่งกุนซือคนใหม่และก็มีแผนที่จะติดต่อเร็วๆนี้แต่ล่าสุดแหล่งข่าวได้ระบุเลยว่าโชเซ่ มูรินโญยังมีความสุขดีที่อิตาลีหลังเพิ่งทำงานได้เพียงแค่หกเดือนจากสัญญาทั้งหมดสามปีกับทางโรม่าซึ่งเจ้าตัวนั้นต้องการช่วยทีมในการลุ้นโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยตอนนี้รั้งอันดับที่เจ็ดไว้ทั้งหมดสามสิบห้าแต้มห่างจากอันดับสี่อยู่ถึงสี่แต้มทางนี้มูรินโญผ่านประสบการณ์ถูกไล่ออกบนเวทีทางภารกิจมาแล้วถึงสี่ครั้งแบ่งออกเป็นสองครั้งกับทางเชลซีในปี สองพันเจ็ด และก็ สองพันสิบห้า แมนยู หนึ่งครั้งในปี สองพันสิบแปด และครั้งล่าสุดนี้กับทางสเปอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับตัวเต็งรายอื่นนั้นที่มีลุ้นเข้ามาก็เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเอฟเวอร์ตันประกอบไปด้วยเวนบรูนี่กุนซือดาร์บี้เคาน์ตี้และก็อดีตเด็กปั้นของสโมสรผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดอดีตเฮดโค้ชของเชลซี โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือทีมชาติเบลเยียมที่เคยร่วมงานกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก นูโน่ เอสปิริโต ซานโต อดีตผู้จัดการทีมของทางวูฟแฮมป์ตันและก็สเปอร์และก็วิกเตอร์ เปเรล่ากุนซือเฟเนบาเซ่ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะมูรินโญนะฮะจะกลับมาเกมทางภารกิจกันอีกครั้งถ้าเกิดว่าเขากลับมานี่งานนี้บันเทิงอีกครั้งอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลินเดเลิฟทำนายอนาคตให้อีลังกาฐานะแข้งวันเดอร์คิดของแมนยูต่อไป โดยวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังตัวแกร่งของแมนยูออกโรงยกย่องแอนโทนีอีลังกาตัวรุกวันเดอร์คิดที่เพิ่งจะแจ้งเกิดขึ้นมาในทัพปีศาจแดงชุดใหญ่มาว่าจะประสบความสำเร็จโดยมากมายในอนาคตอันใกล้นี้โดยผมกับทางอีลังกานั้นถือเป็นน้องที่สนิทกันมากพอสมควรเลยนะเพราะเราสองคนคุยกันเยอะมากปรึกษากันได้ทุกเรื่องทั้งที่เกี่ยวกับฟุตบอลไปจนถึงไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน โดยสิ่งหนึ่งที่ผมกล้ายืนยันก็คือเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูงมากจนน่าเหลือเชื่อและพวกเราทุกคนในแมนยูก็มีความสุขมากที่เห็นเขาเติบโตจนทะลุขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จจริงๆจากผลงานที่ทางอีลังกาแสดงให้ทางรับรังนิกได้เห็นในช่วงหลังมานี้จะทำให้เขาได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆนะและอาจจะเป็นตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างเผลอๆอาจจะลงมาให้แฟนๆได้เห็นหน้ากันทุกสัปดาห์เลยด้วยซ้ำไปก็เป็นได้ ผมเข้าใจดีว่าทำไมหลายคนถึงตั้งความคาดหวังเอาไว้กับทางอีลังกาสูงมากมายขนาดนั้น เพราะเขายังอายุน้อยมากเลยนะ แต่กลับมาพร้อมกับพรสวรรค์อันสูงส่ง มีความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา และทำงานหนักกว่าใครในหมู่ดาวรุ่งรุ่นเดียวกันในครั้งนี้ ถ้าเขาสามารถรักษามาตรฐานของตนเองเอาไว้ได้ต่อเนื่องต่อไป ไม่หลงเหลือสิ่งใดๆนะฮะกับสิ่งเร้ารอบตัว ก่อนแล้วแล้วก็ผมเนี่ยฟันธงได้เลยว่ามีอนาคตยิ่งใหญ่รออยู่อย่างแน่นอน ฉะนั้นขอฝากเอาไว้หน่อยก็แล้วกันว่านายต้องถ่อมตัว และพยายามทำงานอย่างหนักต่อไป แบบนี้แหละครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นเองในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ลินเดเลิฟทำนายอนาคตของอีลังกาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกเผยสองแข้งตัวรุกมีลุ้นเยือนเบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมราฟลังนิกกุนซือของทางแมนยูกล่าวมาว่าเขาหวังที่จะเห็นคริสเตียโน โรนัลโดและก็มาคัส แรชฟอร์ดสองแนวรุกคนสำคัญกลับมาลงสนามในเกมทางภารกิจที่จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันพุธนี้ตามการรายงานจากทางเมโทรโดยสองกองหน้าปีศาจแดงต้องพลาดในการลงสนามในนัดที่พวกเขาบุกไปเสมอกับทางแอสตันวิลล่าไปสองต่อสองในวันเสาร์นี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแต่ทั้งคู่นั้นก็สามารถกลับมาลงซ้อมกับทีมได้แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามรังนิกนั้นก็ยังคอนเฟิร์มไม่ได้มาเพราะว่าทั้งทางโรนัลโดและก็แรชฟอร์ดเนี่ยจะมีส่วนร่วมในเกมวันพุธนี้หรือไม่แต่ก็หวังที่จะได้เห็นทั้งคู่นั้นกลับมาช่วยทีมเก็บสามแต้มในนัดนี้ โดยเขาได้บอกว่าคริสเตียโน โรนัลโดและก็มาคัส แรชฟอร์ดนั้นลงซ้อมกับเรามาแล้วนัดเมื่อวานนี้และเราจะซ้อมกันอีกครั้งในวันนี้แต่ตอนแถลงข่าวก่อนเกมกับทางแอสตันวิลล่าผมเชื่อมาว่าคริสเตียโน โรนัลโดนั้นสามารถลงสนามให้กับทีมใดก็ได้ซึ่งท้ายสุดแล้วเขาก็ไม่สามารถเล่นได้ดังนั้นเราจะต้องรอการซ้อมในวันนี้ก่อนซึ่งผมคิดว่าเราทั้งคู่นั้นน่าจะพร้อมในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับในคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไก่เดือยทองอกหักมักซิยานเมินย้ายร่วมทีมสเปอร์ โดยจากนี้ทางภารกิจเต็มแก่นแล้วเมื่อทางอองโตนี่มัสยานกองหน้าจอมเจ้าปัญหาของแมนยูถูกปูดว่าปฏิเสธจะย้ายไปค้าแข่งกับทางสเปอร์หลังได้รับการทาบทามจากสโมสรดังแห่งกรุงลอนดอน โดยนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนั้นประกาศชัดเจนแล้วว่าต้องการจะอำลาเรดเดวิลในช่วงเปิดตลาดเดือนนี้แต่ก็ยังเจรจากับสโมสรที่ให้ความสนใจไม่ลงตัวโดยก่อนหน้านี้ทางมักซิยานตกเป็นข่าวกับทางเซบีย่าซึ่งติดต่อขอยืมเขาไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้แต่ทีมลูกหนังจากทางลาลิกาสเปนล้มเลิกการจะให้ความสนใจในตัวหัวหอกเลือดน้ำหอมรายนี้ไปแล้วไม่ยอมรับเงื่อนไขของปีศาจแดงซึ่งต้องการค่ายืมตัวและต้องการจะให้อีกสโมสรรับผิดชอบค่าแรงนักเตะแบบเต็มจำนวนกันอีกด้วยนอกจากทางเซบีย่าแล้วดาวยิงยี่สิบหกปีรายนี้ได้รับการทาบทามจากทั้งทางนิวคาสเซิลและก็สเปอร์สองทีมร่วมเกมชามภารกิจเช่นเดียวกันแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ say no ทั้งสองทีมเนื่องจากหวังจะเซ็นสัญญากับทางสโมสรในต่างแดนในครั้งนี้ ซึ่งต่อกรณีของทางมักซิยันฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูคนข่าวได้เผยว่าสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสนั้นได้รับความสนใจจากทั้งบาร์เซโลนาและก็จูเวนตุสด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยเขาได้บอกว่าอองโตนี่มาซิยานนั่นเหรอต้องการย้ายทีมแต่เขาไม่ต้องการจะย้ายแบบยืมตัวกับทีมในอังกฤษการท้าบทามจากทางนิวคาสเซิลและก็สเปอร์ถูกบอกปัดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโรมาโนทวิสเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคม โดยบาร์เซโลนาเซบีย่าและก็จูเวนตุสเป็นอีกสามทางเลือกในช่วงเดือนมกราคมที่แมนยูต้องการจะให้จ่ายค่าแรงแบบเต็มร้อยบวกกับค่ายืมตัวในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมดีลของมักซิยานในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โรนัลโดคืนทัพชอแม็กโทผลแบนคาดไลน์อัพแมนยูขย่ำเบรนท์ฟอร์ดในช่วงเย็นวันนี้ โดยการนี้นะผมทางแมนยูของเรานั้นมีเกมบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในศึกทางภารกิจในวันนี้ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเกมที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทางผีแดงเนื่องจากนัดก่อนพวกเขาปล่อยให้แอสตันวิลล่าแชร์แต้มได้อย่างน่าเคกะโหลกไปสองต่อสองในเกมที่วิลล่าพาร์คทั้งที่บุกไปยิงนำไปก่อนถึงสองประตูฉะนั้นแล้วคืนวันนี้ทีมของราฟ รังนิกจึงมองไปที่การเก็บสามแต้มสถานเดียวเท่านั้นโดยเฉพาะเดอร์บี้ไม่ได้มีพิษสงเท่าที่ควรในระยะนี้จากผลงานบุกไปแพ้ทั้งทางเซาท์แฮมป์ตันและก็ลิเวอร์พูลโดยสกอร์ที่ขาดลอยถึงสี่ต่อหนึ่งและก็สามต่อศูนย์ตามลำดับในครั้งนี้ ประกอบกับที่แมนยูนั้นน่าจะมีกำลังพลที่ใกล้เคียงกับคำว่า full team ซะด้วยนะฮะ เนื่องจากทางคริสเตียโน โรนัลโดนั้นซึ่งเจ็บไปสองเกม นัดบู๊กับทางศรีพังงาดในศึก เอฟ เอ คัพและก็เกมชามริกิตน่าจะคืนสนามได้หลังซ้อมอย่างไม่มีปัญหา ถึงขนาดนี้กุนซือปรับลังนิกขาดแค่ปอล ป๊อกบากับทางเอริกบายี่เท่านั้นที่ไม่ได้มีส่วนร่วมโม่เกือกกับทีมของกุนซือโทมัสแฟรงค์แต่นอกนั้นก็พร้อมถูกเจ้านายชาวเยอรมันเรียกใช้งานรวมไปทั้งอองโตนี่มาซิยานดาวยิงเจ้าปัญหาด้วยที่กลับมาลงซ้อมตามปกติหลังเคลียร์ใจกันแล้วแม้กองหน้าผิวสีไม่น่าจะมีเอี่ยวหลังประกาศขอย้ายทีมในช่วงเดือนนี้ และจากเกมเสมอกับทางวิลล่าไปสองต่อสองเป็นที่สังเกตได้เลยว่าผีแดงเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ก่อนจะแผ่วไปในช่วงโดนสิงห์อ่าผงาดนะฮะไล่กดดันจนทีมจากทางมิดแลนด์แบ่งแต้มไปได้จึงเชื่อมาว่าเกมในวันนี้ Professor Deutsch น่าจะส่งทีมลงเล่นในระบบที่ว่าต่ออีกหนึ่งนัดในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามคาดกันว่า สิบเอ็ด ขุนพลทีมแมนยูนัดซัดกับทางเบรนท์ฟอร์ดน่าจะประกอบไปด้วยผู้เล่นดังต่อไปนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับผมก็จะเป็นดาบิด เด เคอาก่อนหลังก็จะเป็นตีโก้ดาโลดราฟาเอลวาลานแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลุคชอส่วนกองกลางก็จะเป็นเฟร็ด สกอตแมคโทมิเน่บรูโน่เฟอร์นันเดสส่วนกองหน้าก็จะเป็นสามประสานเอสันคาวานี่คริสเตียโนโรนัลโดและก็เจดอนซันโช เป็นว่างานนี้จะว่ายังไงก็ตามแต่นะฮะขอแค่ว่าให้แมนยูชนะก็พอแล้วในค่ำคืนวันนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ